ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนาต้นจันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้จะมีกิจกรรมต่างๆ ให้เราได้ร่วมกิจกรรมมากมาย เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยค่ะ
ห่อเลยเนาะ เออเอา
แล้วต้องห่อไงต่อ
เอาซึ่ง
เราต้องห่อใส่
อ๋อเออ
แล้วเราต้องทำไง เอาอันนี้ออกก่อนลูก ไว้ที่ไหน ไว้ตรงนี้เนาะ
อ่ะ เออเอา
ป้าจ๋าป้าไปไงต่อคะ
แล้วไงต่อจ๊ะ อันนี้คือการห่อนะครับ
การห่อค่ะอืม
เอาน้ำมันใส่ก่อน
ห่ออย่างนี้นะ นี่แทบนี่ข้าง เออจ้า โอ้ สวยจังเลยนะนมสาว
เฮ้ยทำดี
นี่
ผู้ใหญ่จะบอกว่ากลับมาเดี๋ยวจะไม่เป็นนมสาว
เฮ้ยไม่นมแหลมจังเลยอ่ะ
<laughs>
มีเคยแคะ
อ่ะคนแคะ
ไข่ก็ทาน
ใครจะเป็นคนแคะ
แคะไม่
ไม่แค่ทั้งเจ็ดค่ะ
เป็น เอาไว้ แต่ กลุ่มหนูว่าได้หมดเลยคนแคะ
อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการทำผ้ามัดย้อมเอ่อทำในการย้อมนะคะ ก็จะมีใบหูกวาง ใบจันใบสะเดา ลูกมะเกลือนะคะ ใบมะม่วง ไม้เพกาก็จะเป็นแบบนี้ นี้นะคะ ไม้เพกานะ แล้วก็
ค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นการย้อมผ้านะคะ อันนี้การย้อมผ้าของเราก็จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็เราก็จะคอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่เราไม่ต้องมาคอยคนทั้งวันค่ะ ก็จะหมั่นคอยคนเรื่อยๆค่ะ เพื่อไม่ให้ผ้ามันเป็นด่างนะคะ
นี่คือตุ๊กตาบาโหนนะครับผม มีไว้สำหรับอ่าบริหารมือนะครับกันนิ้วล็อก สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ก็จะ
เด็กๆก็เล่นได้ครับ
ใช่ครับ ก็จะช่วยได้
ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นการบายสีให้กับพวกเราอยู่นะคะ
ครับเดี๋ยว
ด้านหลังเลยค่ะ
ครับพวกก็ไม่เอามือแล้วก็
พอแล้ว
อย่างพรครับ ขอพ่อแม่พี่
เรากำลังไปที่จุดชมวิวของบ้านนาต้นจันกันนะคะ ไปกันเลย จากตอนที่เราขึ้นนะคะ ก็แย่พอแล้ว ตอนลงนี่แย่กว่าอีกค่ะ ชันมากค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของการที่เราจะอยู่ที่บ้านนาต้นจันแห่งนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็คือระหว่างนี้ก็คือเตรียมตัวสำหรับที่จะเดินทางกลับไปอีกเอ่อเดินทางไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ หลังจากที่เราออกจากชุมชนบ้านนาต้นจันเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ คือสุเทพสังคโลกค่ะ ขอบคุณพี่พี่แม่ชุมชนนาต้นจัน ขอบคุณอาจารย์สำหรับทีมที่ดี ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราได้พบเจอ ขอบคุณค่ะ บาย
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนวัดจำปานะครับ หมู่บ้าน เกาะศาลเจ้านะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับชุมชนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปนะครับ ไปหาเจ้าของชุมชนนะครับ
และตรงส่วนนี้ก็คือส่วนของศาลเจ้าพ่อจุ้ยนะครับ ซึ่งในชุมชนแห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญมากและศักดิ์สิทธิ์และทุกคนให้ความเคารพมากเลยนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งที่มีความสำคัญกับชุมชนครับผม
ครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านสว่างจันทร์นะครับ เป็นบ้านที่ทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เครื่องหอมนะครับ เชิญเข้าไปได้เลยครับ
โย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ดีนะคะ พี่เป็นวิทยากรสอนเกี่ยวกับทำแป้งร่ำแป้งพวงของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่อยากทราบว่าแป้งร่ำแป้งพวงเนี่ยต่างกันยังไงคะ แล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยยังไงบ้าง
อ่าแป้งร่ำกับแป้งพวงเนี่ยมันต่างกันตรงที่วิธีการเอาไปใช้ประโยชน์
ค่ะ
ก็อย่างเช่นแป้งพวงเนี่ย ก็จะเอามาหยอดเป็นเส้นๆอ่ะอย่างนี้เรียกว่าแป้งพวง แต่ถ้าเป็นเม็ดๆอือฮึก็จะเรียกว่าแป้งร่ำ
อ๋อแบบนี้ อ้าวขอโทษค่ะ
แต่ว่ากรรมวิธีเนี่ยมันคือขั้นตอนการทำเหมือนกัน ก็คือมันจะต้องใช้แป้งหินเอาไปบดบดล่ำแล้วก็ล่ำด้วยพวกเครื่องตำยาบนโต๊ะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็มี เอ่อผิวมะกรูดน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวผงไม้จันทร์ อ่าฮะมันก็จะประมาณเนี้ยค่ะตอนนี้พอเราได้แป้งออกมาเสร็จเนี่ย เวลาการทำเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่า ถ้าเราไปทำแป้งพวงก็เหยียบเป็นเส้นได้ พอแข็งมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็สามารถเอาไปประกอบเป็นพวงมาลัยเป็นพวกงานประดิษฐ์นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นแป้งร่ำเนี่ย เขาจะหยอดเป็นเม็ด แล้วก็มันจะมีการฆ่าเชื้อโดยการที่ใส่ตัวชะมดเช็ด แต่ถ้าเป็นแป้งพวงเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่ค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเราอยากได้สีสันให้มันสวยงามเราก็ใส่สีผสมอาหารเข้าไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากว่าแป้งร่ำแป้งพวงแล้วที่นี่มีผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็จะเป็นน้ำอบน้ำปรุงแล้วก็ยาดม
อืม
ยาดมสมุนไพรส้มโอมือแล้วก็จะมีเอ่อ ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะสีผึ้งค่ะ
ทำจำจำหน่ายใช่ไหมคะ ให้กับนักท่องเที่ยว
ก็ทำจำหน่ายเฉพาะนักท่องเที่ยวก็คือเราจะไม่ได้ไปขายข้างนอกที่ไหนจะขายเฉพาะตรงหน้าบ้านเราเนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็บ้านสว่างจันทร์ที่นี่นะคะ มีส่วนช่วยส่งเสริมชุมชนยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เราเปิดเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีคนภายนอกเนี่ยเข้ามาก็ทำให้เกิดอาชีพขึ้นค่ะก็จะมีเอ่อตามบ้านเนี่ยจะเริ่มออกมาขายของกัน
อืม
ค่ะก็อย่างบางบ้านที่มีพืชผักผลไม้ก็จะเอาออกมาจำหน่ายมาขายนักท่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีคนที่มีฝีมือทางการทำขนมเขาก็ตามทางเนี่ยค่ะก็จะมีขนมขายกันอือฮึ
อืม ค่ะ ทำไมชุมชนนี้ถึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้คะ
ก็มันเกิดจากการรวมตัวของเอ่อพี่น้องเอ่อในตระกูลสว่างจันทร์นะคะมันเหมือนกับเราเอาศิลปวัฒนธรรมที่เราเอ่อทำมากันตั้งแต่เด็กก็คือคือเราเคยเห็นพ่อแม่ เอ่อเป็นช่างแล้วก็เราดึงตัวนี้ขึ้นมามั้งคะแล้วก็
อืม
มันก็เลยอาจจะ ภายนอกเอ่อชุมชนอื่นอาจจะไม่มีแล้วอะค่ะก็พยายามที่จะอนุรักษ์กันไว้มันก็เลยอาจจะ แตกต่างจากชุมชนอื่นก็เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวมั้งคะ
อื
ค่ะหลังจากที่ว่าชุมชนนี้ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ยวิถีชีวิตของคนในชุมชนนี้การกินอยู่การใช้วิถีชีวิตเนี่ยได้เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
ก็ก็เปลี่ยนนะคะจากเมื่อก่อนเราก็อาจจะเอ่อทำมาหากินของเราตามปกติแต่ตอนนี้เริ่มมีคนเข้ามาก็อาจจะทำให้คนในชุมชนเนี่ยกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นก็คือบางคนเขาก็อย่างเขาเขาเคยทำขนมเขากินเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะในครัวเรือนแต่ก็ตอนนี้ก็หันออกมามาทำออกมาขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อย่างผักผลไม้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาไปขายที่อื่นไปขายตามตลาดแต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแล้วก็คือก็ขายที่บ้านตัวเองได้ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า
มาขาย มาขายที่บ้านตัวเองได้เนาะ
เหมือนกับแถวเนี้ยเริ่มตื่นตัวค่ะจากการที่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะค่ะ
อืม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ดีฝากถึงนักท่องเที่ยวที่มีความสนใจอยากมาเที่ยวที่นี่หน่อยค่ะ
เอ่อถ้าอยากมาสัมผัสบรรยากาศที่แบบว่าเงียบและเป็นธรรมชาติจริงๆก็คือเอ่อชุมชนเกาะศาลเจ้าเนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ตัวนี้อยู่ก็คือถ้าอยากสัมผัสจริงๆขอให้เข้ามา อ่ามาเข้ามาดูได้มันมันเป็นอย่างนี้จริงๆบ้านๆจริงๆ คือ มีอะไรก็คือบอกหมด อยากรู้อะไรถามได้
<laughs> ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะขอบคุณพี่ดีมากๆเลยนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
ใครใครขับวะ ไปอีหนูดึง ดึงดิ
ไปสิ
เออ มันหนักมากเลยนะเว้ย มันหนักเครื่องเนี้ยไอ้นี่ เอ้ยหักหัก
เฮ้ยหักหักเหมือนที่เขาหักไงเหมือนที่หักอ่ะ เดินลงไป เดิน เดินลงไปเออนั่นแหละ ระวังหลัง
เฮ้ยพอพอ พอ
หักเยอะๆหักเยอะๆ อ้าวแม่กลับมากลับมากระโดดขึ้นกระโดดขึ้น
โอ้โหติดแล้วติดแล้ว
จัดมวนด้วย จัดนะ
เฮ้ยได้แล้ว
เย้
หัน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 อีกหันอีก
หันหัน
หักเหมือนเมื่อกี้หักเหมือนเมื่อกี้
เฮ้ยเข้าเข้า
มึงมึงเอา feeling ด้วยดิ
ระวังไหลระวังไหลก่อนระวังร่วง
ถ้าไหลลงไปทั้งคันที่จบเลย
รถมารถมาหลบรถเร็ว
เจ้าของว่างดิน้ำมัน
อ๋อนี่คือไม่มีน้ำมันใช่ไหม
เหมือนเลยอ่ะ
ต้องไหม โอ้โห
เลยอาจารย์มา จัดมา เฮ้ยจัดพวนมึง จัดหมออาจารย์มา